ถึงเวลาหรือยังคะที่จะร่วมยุติความรุนแรงในผู้หญิงในทุกรูปแบบ1 ใน 3ของผู้หญิงพบว่าเคยถูกทำร้ายทางร่างกาย ทางเพศ หรือทางจิตใจ ความรุนแรงต่อผู้หญิงส่วนหนึ่งเกิดจากคนใกล้ชิด หรือบุคคลในครอบครัว วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี ทาง UN ได้กำหนดให้เป็นวันรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรีสากล และกำหนดให้ใช้สีส้มเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตที่สดใส ปราศจากความรุนแรง และยังแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการขจัดความรุนแรงทุกรูปแบบต่อสตรี กองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรค ขอเชิญชวนติดริบบิ้นสีส้มเพื่อรณรงค์ยุติความรุนแรงในสตรี ร่วมทำโลกให้เป็นสีส้ม ร่วมกันยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงกันนะคะ